ง จิ้มขวามาขวามาคืน
ชกแบบกูไม่กลัวมึงแม่อย่างนี้สนุกสิครับ ยิงหมัดมาฉัตรเพชร เพชรเด้งมาฉัตรเด้งคืนนะครับ แข้งยาวๆครับฉัตรฉัตรมาแข้งสองแข้งเพชรมงคลถึงตัว ฉัตรมงคลเพชรมงคลแดงฉัตรมงคลน้ำเงิน
หนึ่งเมษายนหน้าที่ว่าการอำเภอปักธงชัย
อ่า
อบตสายันนะครับ ดูครับคู่นี้ครับ จิ้มซ้ายหมัดขวามาฮุกซ้ายไป
กวาดลากยิงหมัด
นี่
ครับ แข้งยาวๆฉัตรมงคลทั้งซ้ายทั้งขวาเพชรมงคล เดินมาวางแข้งขวาใช้โคร
ดูครับ
โอ้ยมาเร็วมาแรงทั้งแข้งทั้งหมัดนะครับ เพชรมงคล ฉัตรมงคลอัดด้วยแข้งขวา
นายบุญมีบารมีมวยไทยครับ
อ่าต้องอย่างนี้ครับ มาทีมงานสั่งให้เดินไม่ต้องถอยแล้วใครจะถอยล่ะครับอย่างนี้ มันแต่ว่ากันด้วยอาวุธอ่าของจริงมาแล้วได้เวลา
นี่ครับ
เพชรมงคล
ดูครับ
ฉัตรมงคล เพชรมงคลมา มาแลกกันเลยครับ
เพชรน้องฟาร์มสอสุชาดาเดิมครับ
ครับ
ซ้ายไปขวาคืน
โอ้ยโดนหมัด
เสียโยดูอยู่เสียโยเอาดูขวาขวาไปครับขวามาทีหนึ่ง ขวาไปคืนมาดิครับ ศอกมาฉัตรมงคลเสริงสาง แดงอำเภอเมียงเอา ดูครับขวาไปทีหนึ่ง ฉัตรมงคล เอาดูใน ใครตี โอ้โหเหวี่ยงเลยครับ
ปีดโอ อย่างนี้ครับ เอ ร้อยแปดสิบองศา
วิฟาโดโกเมส
อ่า
หรือว่านี่ครับ สกัดพรทวีครับที่นี่เคยจัดมาแล้วครับสากลครับ
โอ้
ดู ขยับขยับ
ไม่
ขวาไป
<laughs> โอ้ย ไฟสูง
ทีม
คืนที่แล้ว
ราศีจับ
ราศีจับมาดิ คืนที่แล้วเนี่ยแม่อะไร <laughs> ไททันไททันทำน่ารักมาดูยก
ยกสี่ครับ
อ่ายกสี่มองหายกยากแล้วเกิน อ่ะดู
ขวาไปขวาคืนซ้ายมาขวาคืน
มา
ฉัตรมงคลเพชรมงคลฉัตรมงคลเพชรมงคล
มาเลย
ขวาไปเสียลมแดงน้ำเงิน
มันแลกกันเลย ประเภทบาลันดูแกมาแล้วดูกันเลยหมดยุคหมดสมัยไม่เอาครับ
ไม่เอาไม่เอา
มาฟาดกันด้วยอาวุธไปเลย
เล่นเอาโกบิวนี่ต้องก่อติดขอบเวทีแล้ว
เดี๋ยวหงายเดี๋ยวหงายเออ
โกบิวนิ้วเทวดา
พี่เลี้ยงมุมแดงบ้างไงครับ
เออ มา ดูครับ มา นี่ครับ ซ้ายไป
กระแทก
เพชรมงคล ฉัตรมงคลจ้อง ศอกไปฉัตรมงคล ตีขวามาฉัตรมงคล ดูขวาไป
โอ้ยมา ทางซ้ายทางขวาครับเพชรมงคล สาดด้วยแข้งตีกันเชียงครับมาดูครับ ทำได้อย่างที่คิดไหม ไล่ช่วงในบัตรหนึ่งสองสามสี่ห้าโดนแข้งแข้งแรกมา
เพชรมงคลแกโต้ ไว้สกัดไว้ส่วนฉัตรมงคลเนี่ย นี่ครับ บุกเต็มเหยียดนะครับ ขวาไม่ถึง นี่ครับครบถูกดีที่ดูโฮมอบจนครราชสีมา ภาพชัดๆจาก นายบุญมีบารมีมวยไทย เด็กชกยังไงไม่ชกจริงๆครับยี่สิบเจ็ดนี่ครับ กับ
ที่ ยี่สิบเจ็ดสีพัฒนาชกที่
ที่นี่เลยครับ
ที่นี่นะอ่า กึ่งย้อนยุค
เพชรภูเงินชอโชคเลยเก้าแปดฟาร์ม แล้วมีชาเด็กมังกรขาวด้วยยี่สิบเจ็ด ส่วนพรุ่งนี้เสียตู่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแม่บ้านนาครับ